สวัสดีครับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง The Peak ครับวันนี้คุณอยู่ในรายการ The Peak Talk นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าข่าวนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Sony A1 ครับเพราะในวันนี้นะครับวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับทาง Sony ประเทศไทยครับได้เปิดราคานะครับเจ้าตัว Sony A1 Flagship Model นะครับที่ต้องบอกว่าสุดทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอครับ โดยราคาที่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับจะอยู่ที่ 199,990 บาทครับคนที่สนใจจองเจ้าตัว Sony A1 นะครับก็จะมีโปรโมชั่นนะครับอย่างเช่น 0% 10 เดือนครับแล้วก็ใครนะครับที่ pre-order นะครับก่อนวันที่ 7 มีนาคม ก็จะรับไปเลยทันทีครับเจ้าตัว CF Express นะครับ Type A มูลค่านะครับ 15,990 บาทครับนอกจากนี้นะครับเราสามารถแลกซื้อเนาะแบตเตอรี่นะครับ FZ 100นะครับแล้วก็มีเจ้าตัว CF Express นะครับถ้าใครไม่พอกับ 160 กิกก็สามารถซื้อเพิ่มได้ครับโดยจะมีส่วนลดนะครับ 30% ใน Sony Store ครับให้เราไปเลือกซื้อได้เลยก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็อยากเล่านะครับเจ้าตัว Spec Sony A1 ให้ทุกคนได้ฟังกันครับแบบคร่าวๆโดยเจ้าตัว Sony A1 ตัวนี้นะครับก็จะมีความละเอียดนะครับเป็นกล้อง Full Frame เนาะความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลครับสามารถถ่ายรัวต่อเนื่องนะครับได้ถึง 30 ภาพต่อวินาที แล้วก็เรานะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้สูงสุดถึง 8K กันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังมี EVF นะครับที่ขนาดใหญ่ถึง 0.64 นิ้วนะครับด้วย frame rate 240 frame rate ครับซึ่งถือว่าเป็น frame rate เนาะที่โหดมากๆพอสมควรครับแน่นอนนะครับว่าระบบโฟกัสครับจะเป็นระบบแบบ Real Time AF นะครับที่ Sony นะครับมีมาตั้งแต่ช่วงยุคประมาณ A6400 เนาะต้องบอกว่าตอบสนองการใช้งานได้ดีมากๆเลยครับแล้วส่วนด้านโฟกัสตาสัตว์นะครับตัวนี้เพิ่มการอัปเกรดนะครับเราสามารถโฟกัสตานกได้แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็โฟกัสตานกได้เนาะแต่รอบนี้เป็น Official เรียบร้อยแล้วครับ ใครที่สนรายละเอียด detail มากกว่านี้นะครับเจ้าตัว Sony A1 เนาะผมจะทิ้งลิงก์นะครับเว็บ The Peak Photo นะครับไว้ที่ด้านล่าง ใครที่สนใจเจ้าตัว Sony A1 นะครับก็อย่าลืมไปจับจองกันเนาะก่อนวันที่ 7 มีนาคมครับจะได้โปรโมชั่นนะครับสุดพิเศษอย่างเช่นแถม CF Express นะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่า เจ้าตัว SD card นะครับตัวแถมก็มีค่อนข้างจะจำนวนจำกัดครับใครที่สนใจนะครับก็รีบเป็นนิดนึงครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วย ใครที่มีคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านใต้ได้เลยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ